ความฝันเล็กๆของคนที่ชอบดูภาพยนตร์หรือชอบเล่นเกม ก็คือการเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ปัจจุบันมันจะไม่เป็นเพียงความฝันอีกต่อไปค่ะ ในเมื่อตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า VR เราลองไปดูกันค่ะว่า VR คืออะไร
맨날 해.
나도 엄 마 많이 보고 싶었어.
엄마도 너 보고 싶었어.
ความเป็นจริงเสมือน Virtual Reality หรือ VR เป็นเทคโนโลยีที่คอมพิวเตอร์จำลองสภาพแวดล้อมเสมือนขึ้น โดยส่วนมากเกี่ยวข้องกับการมองเห็น แสดงทั้งบนจอคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์แสดงผลสามมิติ โดยผู้ใช้สามารถโต้ตอบกับสิ่งแวดล้อมเสมือนได้ทั้งการใช้อุปกรณ์นำเข้ามาตรฐาน เช่น แป้นพิมพ์ หรือเมาส์ สภาพแวดล้อมจำลองยังสามารถทำให้คล้ายกับโลกจริง หรือในทางตรงกันข้าม มันยังสามารถทำให้แตกต่างจากความเป็นจริงได้อีกด้วย
เมื่อเรารู้ว่า VR คืออะไรแล้ว ต่อไปเราไปเรียนรู้ถึงประโยชน์ แล้วก็ข้อเสียของ VR กันค่ะ
ประโยชน์ของ VR ด้านธุรกิจอสังหา เป็นธุรกิจแรก ๆ ที่ได้รับประโยชน์จากการใช้ VR ในอนาคต เพราะเราสามารถจำลองสถานการณ์ สถานที่จริง ผ่าน VR ได้ โดยไม่ต้องเดินทางให้เสียเงินและเวลา ด้านการท่องเที่ยว เหมือนได้ไปสถานที่ต่าง ๆ ก่อน เหมือนเป็นการทดลองให้ลูกค้ารู้สึกอยากท่องเที่ยวมากขึ้น ด้านภาพยนตร์ ในตอนนี้วงการภาพยนตร์เริ่มมีการรับชมแบบ ทรี ดี และ โฟร์ ดี แล้ว ในอนาคตความก้าวหน้าของ VR จะมาตอบโจทย์การรับชมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เสริมความรู้สึกตื่นเต้น สมจริงให้กับวงการภาพยนตร์ในอนาคตมากขึ้น ด้านการศึกษา เทคโนโลยี VR ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางทางด้านการศึกษา เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอน ช่วยสร้างประสบการณ์ให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาที่เข้าใจยากได้แบบเสมือนจริง นอกจากนี้สามารถนำเทคโนโลยีมาสร้างห้องเรียนจำลองเสมือนจริง และสร้างบรรยากาศรอบๆ ให้เหมือนอยู่ในห้องเรียนจริง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้เรียนที่ต้องการเรียนรู้แบบนอกตำรา และเป็นห้องเรียนที่ปลอดภัยกว่า เนื่องจากผู้เรียนไม่ได้ไปจับสิ่งของจริง ข้อเสียของ VR ในปัจจุบันเทคโนโลยีเสมือนจริงของระบบ VR นี้มีข้อเสียคือ อุปกรณ์ VR ที่ไม่ดีหรือไม่ได้มาตรฐาน ถ้าเราสวมใส่ไปนานๆ อาจจะทำให้ผู้สวมใส่อุปกรณ์ VR นี้ปวดหัว สายตาผิดปกติ หรืออาเจียนได้ อย่างไรก็ตาม มีเทคโนโลยีมากมายที่มากระตุ้นการเรียนรู้ และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ และเทคโนโลยี VR เป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่ราคาของเทคโนโลยีเหล่านี้ยังสูงมาก ทำให้การนำมาใช้ยังไม่แพร่หลายนัก